ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่ที่วิวสวยๆนี่อ่ากำลังจะขับรถไปถ่ายทำแปลงสวยๆก็เลยมาเจอวิวสวยๆก็เลยหยุดพักก่อนติดริมถนนเลยนะ นี่แต่ผมยังไม่บอกนะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับนี่เห็นไหมฮะท่านใดว่างฝากชมไปเรื่อยๆนะฮะแปลงที่ผมจะพาไปชมนี่ก็ถือว่าราคาย่อมๆนะฮะถือว่าไม่ไม่แพงมากอ่าราคาเบาๆจับต้องได้นะอยากรู้ว่าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เหมาะสมกับท่านไหมตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยตามมาครับถ้าชอบฝากเลขอ่ากดเก้าเก้าเก้าให้ผมด้วยตามมาครับ อ่าโอเคครับผมตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาได้เลยนะครับจะพามาชมที่สวยๆนะครับบรรยากาศนี่ทุ่งข้าวโพดที่เห็นนี่ทุ่งข้าวโพดนะ อากาศนี่เป็นไงเหมือนต่างประเทศเลยไหมมีการทำไร่อ่ามีเหมือนภาคเหนือของประเทศไทยอ่ะเนาะแต่จริงอยู่ที่ภาคกลางเนี่ยมีการปลูกข้าวโพดข้างหลังเป็นวิวหุบเขานะครับก็มีเนี่ยทำข้าวโพดกันเต็มเลยนะครับบรรยากาศสวยๆนะครับอีกหนึ่งแปลงผมว่าผมมาแล้วผมชอบอ่ะ ติดถนนด้วยนี่ผมจะพามาชมแปลงนี้เดี๋ยวเราให้ข้อมูลทางด้านพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนี่แปลงนี้นี่เองนี่แปลงนี้นี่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 ที่ผมจะชี้อยู่นี่ เล่าให้ฟังก่อนนะแปลงนี้นะครับสี่ไร่ครึ่งโฉนดคุดแดงนะสี่ไร่ครึ่งโฉนดคุดแดงเนี่ยนะติดถนนเนี่ยถนนแล้วก็มีบ้านคนนี่พึบพับเลยนะครับหน้ากว้างก็ประมาณสักห้าสิบเมตรได้สี่สิบห้าสิบเมตรได้เห็นไหม เนี่ยมีบ้านทรงโมเดิร์นคนซื้อไปเพียบเลยกำลังสร้างกันนี่กำลังสร้างนะครับแล้วก็นี่ออกไปประมาณร้อยกว่าเมตรเป็นสามแยกนี่เป็นถนนเส้นใหญ่อีกเส้นหนึ่ง ถ้าดูเสาไฟ อ่าทั้งแรงสูงทั้งแรงต่ำทั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพียบเลยนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยเห็นไหมเห็นวัดไหมเห็นโรงเรียนไหม อ่าผมอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีแปลงเนี้ยนะไอ้สี่ไร่ครึ่งกว่าเนี่ยเกินกว่านะเขาขายอยู่แค่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเอง หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านท่านมาปลูกบ้านในวิวแบบหุบเขาอย่างเงี้ยเหมือนต่างประเทศได้เลยเนี่ยแปลงนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวพาชมนะครับเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลแปลงนี้ก็เกือบเกือบสามสิบเมตรนะเกือบเกือบนะสามสิบเมตรห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยกิโลแล้วกันหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ออยู่ที่ตำบลหนองโอ่งนะมานี่ก็คือจากกรุงเทพนี่ก็ไม่ไกลมากนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเรานี่นี่นี่ผมให้ดูรถก่อน ให้ดูรถซาเล้งตัวอย่างก่อนตอนที่เขาจะเลี้ยว นะมันต้องมีภาพประกอบ ดูที่เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากัน จะให้เห็นไงว่าเออ เลี้ยวขวาไปทางอู่ทองอ่ะเลี้ยวซ้ายก็ไปทางสุพรรณได้นะครับ นายแบบเราเลี้ยวเลี้ยวอะไร เลี้ยวซ้ายครับนั่นแหละฮะเห็นไหมฮะเขาเลี้ยวไปแล้วเห็นไหมฮะนั่นแหละที่รถวิ่งนั่นแหละอ่า มันโอเคนะมันมันค่อนข้างจะโอเคแล้วก็จุดเด่นอีกดินให้ดูดิน ดินดำเมี่ยมเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เขาปลูกข้าวโพดกัน ดินดำน้ำชุ่มเลย นู่นอ่ะไปตรงข้างหลังนู่นเลยนะครับ ข้างๆบ้านที่เขาปลูกไอ้โมเดิร์นนี่แหละนี่เริ่มจากตรงนี้ ไปเราไปชมกันนะครับใครมีไอเดียอะไรก็มาแชร์กันฝันกันฝันว่าเราจะถูกหวยกันเราจะได้เงินกันนะครับ อาจจะการเก็บหอมรอมริบกับหรืออาจจะการได้โชคได้ลาภก็ได้เราก็จะมาซื้อแปลงนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ เออลืมบอกไป อยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนเนี่ยถนนเนี่ยทิศเหนือนะครับทิศเหนืออ่า โอ้สายไฟเยอะเลยเห็นไหม มันมีหลายแปลงเดี๋ยวจะงงธงเนี่ยธงอันนี้นะ มันมีสามธงใช่ไหมถึงธงที่สองนะครับประมาณห้าสิบเมตรได้อะหน้ากว้างนะประมาณห้าสิบเมตรนะครับท่านซื้อปุ๊บนะท่านลงมาเลยต่ำกว่าถนนแค่หัวเข่าไม่ถึงดีด้วยสี่สิบเซนนะต่ำกว่าถนนสี่สิบเซนเนี่ยเนี่ยแล้วดูดินก่อนนะ ผมให้ท่านดูดิน เดี๋ยวไปเข้าทางนู้นผมไม่อยากข้ามเชือกตรงนี้ ผมถือผมใส่ผ้ามาไปข้ามไม่ดีครับนี่ มาทางนี้ ให้ดูดินนะครับ อันนี้มันจะไม่มีหนองคลองบึงผ่านนะส่วนใหญ่จะเป็นปั๊มน้ำบาดาลนะครับเนี่ยเป็นระบบน้ำหยด อ่าเนี่ยเห็นไหมไปถึงธงที่สองนะเนี่ยหมดนี่เลยแล้วก็ไปนู่นเลยอ่ะหลังข้างหลังนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ รถเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเหมาะเลยปลูกบ้านอ่าปลูกบ้านท่านปลูกบ้านตรงนี้นะตรงกลางนี่เลยท่านจะขุดบ่อหรือไม่ขุดไม่เป็นไรไม่ขุดก็ซื้อดินเพิ่มท่านได้วิวภูเขาลูกนี้แล้วเช้าตื่นขึ้นมานะท่านจะได้เห็นอันนู้นอีกบรรยากาศเห็นไหมครับ อ่าถมให้สูงกว่าถนนไว้หน่อยถนนเนี่ยสมมุติว่าผมยืนเนี่ยมันแค่หน้าแข้งผมอะผมตีวิสี่สิบเซนถ้าเข่าเนี่ยผมตีหกสิบเซนก็ถมให้สูงสักหนึ่งเมตรเลยนะแล้วมันจะเด่นมากนะครับปัจจุบันนี้เดี๋ยวเขาจะปลูกข้าวโพดกันอยู่นะครับถ้าซื้อนี่ก็เดี๋ยว ถ้าไม่เร่งรีบมากก็อยากให้เราให้เขาเก็บเกี่ยวสักแป๊บหนึ่งอะเนาะสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็พร้อมโอนเลยนะผมว่าแปลงนี้มันสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับแล้วแถวเนี้ยเป็นความใฝ่ฝันผมมาตั้งแต่หลายปีละผมเคยขับผ่านมาแถวนี้ว่าผมอยากมารีวิวขายที่แถวนี้เพราะผมชอบในบรรยากาศของข้าวโพด แถวนี้จะปลูกข้าวโพดเยอะนะครับเป็นข้าวโพดคนด้วยข้าวโพดสัตว์ด้วยอ่ะ ข้าวโพดคนก็คือเอามาทานเอามากินกันเลยต้มกินน่ะปิ้งกินน่ะข้าวโพดสัตว์ก็คือเอาไปทำอาหารสัตว์อ่ะนะแปลงนี้จากถนน ไปถึงธงเนี่ยประมาณสัก สี่เมตรนะสี่เมตรแปลว่าง่ายๆตรงนี้เป็นที่หลวงเขาขยายถนนเขาก็ไม่กินที่เราเออพูดอย่างนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะดูด้านนู้นนะครับ ที่เห็นท่อไฟฟ้านี่คือปั๊มน้ำบาดาลนะครับเนี่ย เห็นไหมยันข้างหลังเลยนะครับ อ่าพยายามจะหมุนให้ดูนะว่าไม่เหงาเพราะฉะนั้นใครซื้อสมมุติเราถูกหวยกันอ่าเราถูกหวยเราเปียร์แชร์ได้เราอะไรได้เรามีโชคมีลาภเราได้โบนัสบางคนได้โบนัสเก็บไว้หลายปีอ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็หลับตาจินตนาการก็จะเนี่ยมาปลูกบ้านกันมาอยู่ในวิวหุบเขาอย่างนี้กันมาซื้อ ซื้อคุณภาพชีวิตกันนะครับ หวังว่าคงไม่มีการโดนปล้นโดนจี้หรอกเพราะว่ามันอยู่ในหุบเอาไงท่ามกลางหมู่บ้านนะเออ คล้ายๆเขาค้อเหมือนกันนะบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับเฉลี่ยไร่ละสี่แสนกว่าบาท หมดหนี้บอกไปแล้ว หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับเขาออกค่าโอนให้นะครับเขาออกค่ารังวัดให้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับ บอกเบอร์ก่อนก่อนที่ผมจะลืมบอกเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับเบอร์โทรผมนะ อ่า ไอ ดี ไลน์ผมก็ เอส ไอ บี โอ วาย เลขแปด เห็นไหมฮะมีรถผ่านตลอดครับ นี่ให้ดูวิวนี่เห็นไหม นู่นก็บ้านคนนะครับ ท่านมาขุดสระว่ายน้ำก็ได้นะ เออผมไม่ได้พูดตลกนะขุดสระเอาไว้ว่ายน้ำเล่นยังได้เลยนะวิวหุบเขาอย่างเงี้ยกลางคืนเนี่ยเอาไว้ชมดาวเออเอาไว้ชมดาวกลางคืนเนี่ยสวย นะครับ ท่านดูหุบเขาอะท่านดูดูดูไอ้ดำๆน่ะ ท้ายสุดอะนั่นคือหุบเขานะครับ หุบเขาแปลงนี้ไปที่อำเภออู่ทองประมาณสักหกกิโลนะ อ่าเดี๋ยวนัดเจอกันแปลงนี้ที่อบตหนองโอ่งนะครับอบตหนองโอ่งห่างจากนี่ประมาณห้ากิโลนะครับนัดเจอกันตรงนั้นแล้วกันจะได้ไม่งง นี่มาถึงตรงนี้ เห็นหลักหมุดไหม อ่าดูหลักหมุด หลักการซื้อที่ดินที่ถูกต้องนะฮะท่านเอาตรงนี้ไปเทียบในโฉนดอ่ะมันจะมีเลขอยู่เนี่ยไปเทียบให้ตรงนั่นแหละฮะนั่นแหละคือหลักที่ถูกต้องกันนะครับ อ่าผมบอกแล้วนะเขาปักธงไว้ให้ดูธงนี้นะ นี่ ห่างตรงนี้ประมาณสี่เมตร อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนธงฝั่งนู้นอ่ะ อ่าสี่เมตรเท่ากันมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ยาวไปเลย เราไปดูด้านยาวกันนะครับไปดูซิตรงกลางวิวจะเป็นยังไงบ้างผมบอกแล้วว่าแปลงนี้เป็นแปลงในฝันของอีกหลายๆท่านนะครับเพราะว่ามันโปร่งมันโล่ง นี่ปลูกต้นอะไรเนี่ย ถือว่าผมไม่รู้แล้วกันนะนี่เขาปลูกอยู่นะครับ ไม่รู้นะแต่ตรงนู้นนะข้าวโพดนะครับไอ้ตรงนี้ปลูกอะไรไม่รู้ ดีแล้วไม่ไปเหยียบย่ำของเขานะอันนี้เป็นระบบน้ำหยดนะครับเขาใส่เนี่ยท่อ พี วี ซี ปั๊มน้ำมาแล้วก็แจกจ่ายนะครับแจกจ่ายไปตาม ท่อ พี อี ท่อน้ำหยดต่างๆนะครับ อ่ะเนี่ย ข้าวโพดนี่ก็อายุยังไม่เยอะ ข้าวโพดอ่อนนะครับสวยครับ ผมแนะนำท่านปลูกตรงกลางนะถ้าปลูกบ้านนะ ขุดบ่อนี่ก็ขุดตรงกลางนั่นแหละเอาไว้ ชมแสงจันทร์แสงเดือนที่ตกกระทบน้ำกลางคืนสวยแล้วที่เหลือท่านก็ปลูกพืชไร่ ที่นี่ดินมันดีนะดินมันดีไอ้ถนนนี่อยู่ในที่เรานะ เนี่ยอย่าเรียกว่าถนนเรียกว่าทางเดินแล้วกันเดี๋ยวคำว่าถนนท่านก็จะไปคิดเอ๊ะมันสาธารณะหรือเปล่าอะไรมันไม่ใช่ถนนเราเขาเว้นวรรคไว้ อ่ะท่านดูนะ ให้ดูธง เนี่ยมันอยู่ในเขตเราเห็นไหม เป็นทางเข้าเออโอ้โหบ้านคนนี่เพียบเลยนะ อ่าสายไฟนี่ระยงระยางเลยแสดงว่าความหนาแน่นของประชาชนเยอะครับ สวยสุดของพวกนี้คือหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับหน้าร้อนมันก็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 ไม่ได้ปลูกอะไรนะก็จะมีแห้งๆบ้างแหละ อ่า แถวนี้ใครอ่าหลายท่านมาเอ๊ะอู่ทองได้ข่าวว่ามันอ่าทำเหมืองหินทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันห่างไกลจากตรงนี้เยอะเหมือนกันครับหลายกิโลมากครับ เห็นไหม เราทำอะไรได้เยอะ สุดเขตเราคือที่เขาปลูกข้าวโพดอ่ะท่านทำอะไรได้อีกเยอะหน้ามันไม่ได้แคบหรอกครับ เนี่ยดูดิแคบที่ไหนล่ะ สี่สิบกว่าเมตรกับห้าสิบเมตรเนี่ยในเฟรมกล้องเห็นไหม ซ้ายคือธงฝั่งนี้ขวาคือธงฝั่งนู้นนะครับเหลือเฟือเลย แล้วดูรถมันวิ่งดินะครับเอ่อถ้าผมซื้อนะสมมติผมถูกหวยเลยผมซื้อนะครับช่วงนี้ผมจะพูดหวยบ่อยเพื่อให้ความหวังนะครับคนเราต้องอยู่ได้ด้วยความหวังและกำลังใจนะครับผมถูกหวยนะครับ ผมเอารางวัลที่หนึ่งเลยแล้วกันนะเอาเอาเอาแค่ใบเดียวพอหกล้านนะครับหักลบกบหนี้ในเรื่องของค่าภาษีภาษีแล้วแล้วเหลือห้าล้านกว่าผมก็ ซื้อที่ซื้อที่เนี่ยหมดเนี่ย หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับผมเหลืออีกประมาณสักสี่ล้านแล้วกันประมาณก่อนนะไม่ถึงดีหรอกสี่ล้านนี้ผมก็จะปลูกบ้านนะครับผมจะล้อมรั้วแล้วผมจะล้อมรั้วคาวบอยนะ ผมไม่ล้อมรั้วลวดหนามหรอกนะครับเพราะว่า เอาความสวยงามไว้ก่อนนะซื้อที่อย่างนี้ไปล้อมรั้วลวดหนามมันก็จะดูยังไงอยู่เนาะ รั้วคาวบอยสองชั้นสามชั้นก็ว่ากันไปโดยเฉลี่ยถ้าสองชั้นเมตรละสี่ห้าร้อยนี่แหละ ผมล้อมรั้วคาวบอยเสร็จปุ๊บ ผมก็จะปลูกไม้ล้อมเลยรอบที่เราเลย รอบสี่ด้านนะครับให้ดูบรรยากาศก่อน ปลูก ต้นไม้ล้อมรอบเลย เว้นระยะสักสามเมตรต้นให้มันเป็นกำแพงต้นไม้นะครับเป็นรั้วต้นไม้เสร็จแล้วปุ๊บที่เหลือผมก็จะเว้นที่ไว้นะฮะไว้ทำสวนเกษตรบ้างเลี้ยงสัตว์บ้างบางคนชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะอ่ามีหลายอย่างกันที่ชอบกันไปนะครับ มันก็สร้างความสุขให้เราได้ที่เราถึงเราไม่ปลูกอะไรข้างๆเขาปลูก เมื่อข้างๆเขาปลูกปุ๊บเราก็ได้อาหารตาอาหารทางสายตาไงเออ แถวนี้ไม่ต้องกลัวนะเขาไม่เผาอ่าไม่เผากันนะครับส่วนใหญ่ไม่เผานะไม่เผาอ้อยไม่เผาตอซังไม่เผาข้าวไม่เผาข้าวโพดอะไรทั้งหลายแหล่ไม่เผาเพราะอะไร มันอยู่ในชุมชน เผาได้ไงอะโดนร้องเรียนตายดีครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นบางที่เผาเผาคือบอกเผาไงบางที่เขาตัดเสร็จปุ๊บก็เผาเลยแต่บางที่เขาก็ไม่เผานะฮะขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ นี่ให้ดูรถเยอะแยะเลย อ๋อแล้วรถผมไปอยู่อะไรตรงนั้นอีกแล้วนะใครขับไปนู่นแล้ว เมื่อกี้จอดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมีรถผ่านมาเรื่อยๆ ที่ผมบอกนะจินตนาการคือถ้าถมสูงๆเนี่ยมันจะเด่นมันจะสง่าครับ ถมแล้วเออแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะพูดไปแล้วนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบสามสิบเมตรแต่แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะปีห้าสี่ไม่ได้ท่วมนะครับ แล้วน้ำป่าไม่มีนะน้ำป่าไม่มีเพราะมันไม่ใช่เขาแบบสลับซับซ้อนมันเป็นภูเขาเดี่ยวๆนะครับ ประวัติไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นซื้อที่ก็ต้องเช็คประวัติดูนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อกันแบ่งล็อกขายกันแล้วก็ มาปลูกบ้านกันนะครับแต่อันนี้เพียวๆเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ที่แบ่งล็อกนะ แสดงว่าอันนี้ <coughs> น้ำพร้อมไฟพร้อมถนนพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับโฉนดชุดแดงด้วยเบอร์หนึ่งเลยพร้อม ที่นี่ก็อยู่ที่ท่านแล้วล่ะนะครับว่าจะตัดสินใจอะไรกันยังไงนะครับ ดูถนนหลักสิ มันไม่ใช่หลักหรอกมันเส้นเส้นระหว่างอำเภอเห็นไหม อ่ะฟังเห็นไหมฮะ อ่าจากกรุงเทพนี่เดินทางมา ไม่รู้ว่าบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อ่ะท่านจับให้ได้แล้วกันอำเภออู่ทองระบบมีหกกิโลห้ากิโลเนี่ยอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอ่ะนะนั่นแหละครับ มันมาได้หลายเส้นมาทางนครปฐมกำแพงแสนก็ได้มาทางบางใหญ่บางบัวทองก็ได้นะครับแต่จับอำเภออู่ทองให้ได้ก่อนละกันนะครับ อ่ะเนี่ย ภูเขาลูกนี้มันเด่นนะ นี่ยังไม่ถึงด้านท้ายนะครับยังไม่ถึง ซื้อแล้วผมแนะนำให้เจาะประปาเจาะบาดาลใหม่นะครับขุดบ่อแล้วเอาน้ำบาดาลในเติมในบ่อมันจะได้มีน้ำทั้งปี อันนี้ท่านต้องเจาะใหม่เพราะอันนี้เขาไปแจมกับแปลงอื่นนะครับ ระบบประปานะต้องเจาะเป็นของตัวเองดีที่สุดนะครับ นี่ให้ดู เดี๋ยวหาว่าไม่ให้ดู พืชไร่เลยเห็นไหมฮะ ข้าวโพดพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ เนี่ย เส้นนูรถจะเยอะมากนะครับ อ่ะไป ราคานี้เขาไม่ได้ลงแล้วนะครับเขาลงมาแล้วนะครับสี่ไร่ครึ่งสี่ไร่สองงานเป๊ะไม่มีเศษตารางวาเลยสี่ไร่สองงานเป๊ะ หนึ่งจุดเก้าห้า เป๊ะนะครับ ใครไวใครได้ใครชอบก็โทรหาผมได้เลยไม่มาชมจะวางมัดจำสองหมื่นก็ได้นะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า แล้วมาดูทีหลังก็ได้เดี๋ยวแบงค์นี้ต้องล้างวัดอีกรอบนึงนะครับจะได้สบายใจกับท่านด้วยนะครับ มัดจำแล้วก็โอนภายในสิบห้าวันหมายความว่าไปโอนที่สำนักงานที่ดินภายในสิบห้าวันหลังจากทำมัดจำนะครับ อ่ะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ผมว่า ผมจะพูดย้ำเห็นไหมว่ามันสวยนะครับหรือใครว่าไม่สวยล่ะ ราคาเนี่ยอย่าเพิ่งว่าแพงเลยครับ อย่าว่าเพิ่ง <laughs> อย่าว่าแพงเลย ลองมาชมดูก่อนนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนอย่างน้อยตรงนี้หลายหลังเลยนะครับ นี่ อันนี้ ปั๊มน้ำบาดาลครับ ขุดบ่อได้นะครับขุดบ่อได้สบายสบาย อ่ะเดี๋ยวเราไปด้านหลังกัน เนี่ยเห็นธงชมพูยังนั่นคือเขตด้านหลังนะครับ ดินนี่ร่วนซุยดีจังเลย เจ้าของส่วนใหญ่ที่เขาขายเขาก็มีปัญหาไงครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยหรอกเอาแบบชัดๆกันเลยเนี่ยแหละครับ อ่ะเนี่ยอันนั้นคุณลุงกำลังรดน้ำมีศาลาด้วยเห็นไหม พยายามจะหมุนตัวบ่อยๆนะผมพยายามจะหมุนตัว เห็นไหมฮะ มันเป็นทรงโทรศัพท์มือถือพูดง่ายๆ ไม่ได้ผอมนะบางคนบอกว่าเป็นผอมเป็นทรงเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นทรงตะเกียบหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ผอมนะครับตามสัดส่วน ลึกเนี่ยเหรอลึกก็ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะร้อยกว่าเมตรเพราะหน้ากว้างมันเกือบสี่สิบตีไว้สี่สิบแล้วกันสี่สิบกว่าๆนะ ถ้าหนึ่งไร่เนี่ยมันก็จะมีสี่งานใช่ไหมสี่งานก็สี่ร้อยตารางวา นะครับหรือถ้าพูดง่ายๆคือ ถ้าเป็นไร่เป็นจัตุรัสก็คือสี่สิบคูณสี่สิบเมตรอ่ะเนาะ นี่ถึงแล้วตรงนี้ อ่ะเราไปดูด้านหลังกันนะครับ แล้วแต่นะใครจะซื้อไปจะปลูกบ้านตรงไหนนะจินตนาการใครจินตนาการมันครับ นี่ ธงปลิวสวายเลย ถ้าปลูกด้านหลังก็จะเห็นภูเขาลูกนี้นะครับไม่มีใครบดบัง เนี่ย ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงไป โน่น เห็นรั้วไหมฮะสีชมพู เนี่ยปื๊ดจบเลย ง่ายๆ ดูต้นข้าวโพดเป็นหลักแล้วกันที่เขาปลูกไว้เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยผมบอกนะ มาขุดบ่อข้างหลังผมแนะนำเนี่ยขุดตรงนี้เลยเอาไว้ชมแสงจันทร์นะครับมานอนกลางเปนะครับปลูกต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมีบ่อจริงๆเวลาแสงจันทร์มันกระทบนี่มันสวยนะ อันนู้นทิศเหนือนะผมพูดไปแล้วนะครับทิศเหนือ อ่าเห็นไหมฮะ อันนี้เราก็ออกเข้าออกทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ให้ดูโดยรอบครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหมุนตัวให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอ้รถเยอะมากเท่านั้นได้ยินเสียงรถตลอดเลยอะ ไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่าดูหุบเขานะผมชี้เลยนะหนึ่งลูกนะครับ สองลูก เป็นเทือกเขาเลยนะ อันนี้ใกล้เราที่สุดอ่าอันนี้สามสี่ลูกละ ด้านท้ายนะครับจุดขายมันอยู่ตรงนี้แล้วดูความโปร่งโล่งของเขาดิเห็นไหมมันโล่งสามร้อยหกสิบเลยมันโล่ง อ่ะเนี่ย อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูถนนอีกท่านพยายามมองถนนเส้นนั้นไว้แล้วกันนะที่ออกไปแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยเห็นไหม อ่า อ่ะพยายามใช้ดูดินอีกเรื่อยๆ ก็ลองดูดินอย่างนี้นี่ปลูกอะไรก็ได้หลายอย่างนะครับปลูกอะไรได้หลายอย่างเพราะว่าสัดส่วนทรายแทบไม่มีเลยอ่ะมันเป็นดินร่วนเลยนะครับเนี่ย ดูข้างๆเขาดิ อ่ะโอเคครับแปลงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ตำบลหนองโอ่งนะครับอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะครับกับราคา สี่ไร่ครึ่งเป๊ะนะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้าน หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านใครไวใครได้ใครอยากปลูกบ้านใครหลบ ความวุ่นวายของสังคมเมืองในกรุงเทพนะครับพูดอย่างนี้เลยนะหลบฝุ่นหลบโรคระบาดอยากมีบ้านพักตากอากาศก็เอาลองดูนะครับแต่ผมยืนยันไว้ที่บอกนะครับว่าราคาเขาค่อนข้างจะตึงแล้วนะครับท่านจะได้ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะโอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็กราบลาแล้วกันฝากไว้ด้วยแปลงนี้ขอให้ทุกท่านที่ชมมีความสุขเยอะๆนะจะปีใหม่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยนะครับถูกหวยกันทุกงวดเลยนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ สมปรารถนานะครับผลบุญหนุนนำแล้วกันนะครับ อ่ะโชคดีครับมีความสุขครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ